ขอเจริญพร
โอ้ยมาอีกแล้วไม่มีที่จอดไม่มีที่จอดเสียดายด้วย เอ้ย มาเป็นซาวคันก็ได้เนี่ยผมมีที่จอด
อันนี้เขาแปลงใหม่เหรอพี่เขาทำใหม่เหรอ นานยังเนี่ย
เพิ่งเสร็จสักเดือนเดียวเนี่ย
หาที่จอดรถยังไม่ได้เลย
เออ
ผมต้องไป
ไม่รู้ทำทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เสียอันเก่า อันเก่าได้บรรยากาศกว่าเยอะเลย
ทำแกล้งชาวบ้าน
เอออันเก่าคนเข้าเยอะกว่าผมยังชอบเลยที่แบบ เอาสแกนได้ป่ะพี่
นะครับ
เอาสแกนเด้อ
ที่อื่นเขามีแต่จะผลักดันชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มเขาก็ได้มาสกัดชาวบ้านให้มีรายได้น้อยลง
อันเก่าน่าเข้ากว่าเยอะเลยมัน
จี พี จังหวัดมันก็ตกต่ำไปเรื่อยๆครับ
อันนี้เป็นมันเป็นเมืองเกิน มันต้องแบบ
กลัวประชาชนรวย
อันนี้ไปไหนแล้วแม่คนขายมีก่อน อันนี้สิบบาทไม่ก่อนพี่
จานซาบาทเหรอ เดี๋ยวสิบบาท
เอาสิบบาทมาละ มาตั้งไกลมีอันเดียวมีอีกจานไหม
สิบบาท
จานเดียวค่ะ
ได้ยังเขามีอยู่ป่ะ
มีอีกไหมสิบบาทนะ
เอาเอาอีกเอาเอาอีก
เอาเอาสามบาทไหม เอามาอีกอันหนึ่ง